พรานสมจอมขมังเวท ตอนที่ห้า พบกันเสียที ฟ้าคำรามลั่น สนั่นมาจากทางทิศตะวันตก ผู้ใหญ่เด่นและลูกบ้านซึ่งเป็นเวรยามในคืนแรก มองไปด้วยอาการหวั่นใจแปลกๆจริงอยู่เองว่าเสียงฟ้าคำรามนั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของเทวดาบนฟ้า แต่มันมีสิ่งที่ยังผลความรู้สึกน่ากลัวยิ่งกว่า มันเย็นเยือกราวกับเขาลูกนั้นหรืออีกหลายลูกในบริเวณนั้น ถูกปกคลุมไว้ด้วยปีกของปีศาจที่กางแผ่อำนาจบารมี ผู้ใหญ่ อาเพศใช่ไหมนะที่เรากำลังดูอยู่นี่คืออาเพศใช่ไหมตายห่าแล้วป่าดองสังจบสิ้นแล้ว อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีผู้ช่วยพาลูกบ้านคนอื่นเข้าไปอยู่ในวัดก่อน บอกไปตรงๆเลยจะได้ไม่ต้องถามตอบกันหลายรอบให้เสียเวลา ลุงสมกลับมาเมื่อไหร่แสดงว่าทุกอย่างจบแล้วทุกคนปลอดภัย แล้วถ้าที่มาไม่ใช่ลุงสมล่ะผู้ใหญ่ ถึงเวลานั้นเองข้าบ้านน้องสังก็คงถึงการฉิบหายจริงๆนั่นแหละ สีหน้าของผู้ใหญ่เด่นบอกชัดเจนยิ่งกว่าอะไรว่า สิ่งที่พูดออกมานั้นจริงจังและมาจากใจทุกคำ ท่ามกลางความมืดของม่านราตรีเฒ่าสมไต่ลงตามเนินที่ขรุขระไปด้วยชั้นหินและต้นที่น้อยใหญ่ ที่งอกพ้นดินขนานพื้นโลกจุดหมายคือถ้ำผีหวงถ้ำใต้ม่านน้ำตกซึ่งตนเองเคยพลาดท่าพ่ายให้แก่พี่ชาย และครั้งนี้ก็หมายจะเอาสถานที่แห่งนั้นเป็นเวทีตัดสิน ไม่มีครั้งต่อไปอีกมีเพียงปีศาจพรานส่งหรือเฒ่าสมถูกฆ่าตายเท่านั้น ยิ่งเข้าใกล้เท่าไรแรงกดดันอันน่าสยดสยองยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น เฒ่าสมมั่นใจชนิดไร้ข้อกังขาว่า พี่ชายปีศาจของตัวเองอย่างไรก็ต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆอีกเพียงไม่กี่เนินก็จะถึงห้วยใหญ่ที่เชื่อมต่อไปยังม่านน้ำตกและถ้ำผีหวง ทั้งที่ยามนั้นหรือก่อนหน้านั้นไม่มีฝนตกหนักหรืออากาศหนาว ทว่ารอบกายเฒ่าสมในยามนี้กลับเต็มไปด้วยไอหมอกกระทบแสงจันทร์จากเบื้องบนจนขาวโพลน เฒ่าสมมองต่ำสำรวจพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองเผลอหลงทางหรือตกหลุมอันเต็มไปด้วยต่อร้าย ทว่าจากเหนือเข่าลงไปแล้วมองไม่เห็นสิ่งใดเลย เริ่มแล้วสินะ <laughs> ก็ดี เฒ่าสมครวญในใจ เสียงย่ำเท้าหนักๆแว่วมาจากป่าเบื้องหน้า ต้นตอเป็นชายร่างใหญ่รวมแปดฟุตคะเนเอาจากสายตาคร่าวๆนำซ้ำร่างยังใหญ่กำยำดูน่ากลัว ตาแดงวาบส่องสะท้อนมาแต่ไกล ต่อเมื่อใกล้จนอยู่ในระยะไม่เกินสิบหลาเท่าสมจึงได้รู้ว่านั่นไม่ใช่คนแต่เป็นหมี มีหาเหวสารเสริญอะไรตาแดงวาบได้เองในที่มืดวะ เท่าสมตวาดถามยังกับว่าสัตว์ใหญ่ขนดำสนิทตรงหน้าจะตอบกลับ ตวัดลูกซองของตนเองขึ้นประทับเล็งหมายเอาใต้คางอันเป็นลำคอใหญ่หนา หากจะยิงตรงอื่นก็ได้แต่เดี๋ยวจะเสียชื่อพรานสมที่ตนเองเที่ยวบอกใครไปทั่ว ยิงคอมันเสียทีเดียวให้จบเรื่อง แบบนี้เขาเรียกว่าแก่แต่เก๋า เท่าสมเสยยิ้มคำรามก้องอยู่ในใจคนเดียว แต่แล้วนิ้วชี้ขวาที่กำลังจะรั้งไกเข้าหาตนเองก็มีอันต้องชะงักงันเมื่ออยู่ไม่อยู่หมีใหญ่ตัวดำทะมึนตาแดงวาบตรงหน้าพลันยุบยวบหายไปปานว่ามันเป็นเพียงเนื้อหนังที่ถูกสูบลมใส่และเกิดรั่ว หมอกบริเวณนั้นหมุนคว้างฟุ้งตลบจนแลเห็นพื้นดำสนิทและลาดชัน อะไรกันวะ เท่าสมคำรามปรีไปดูเพื่อไขข้อสงสัยเกือบจะถึงอีกไม่กี่ก้าวกลับถูกหวดด้วยท่อนไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ๆก็โผล่มาอย่างเป็นปริศนาเล่นเอาหงายหลังพึง ดีดตัวลุกขึ้นได้จึงเห็นว่ามันหาใช่ท่อนไม้หรือกับดักแต่อย่างใด มันคือไอ้หมีใหญ่ตาแดงตัวนั้นที่เมื่อครู่หายไปแต่กลับโผล่มาดักหน้าและตบเข้าให้ต่างหากน้ำซ้ำความรุนแรงยังไม่ใช่น้อยๆ ปืนลูกซองในมือที่มีสายพาดไหลเอาไว้กันตกถูกกรงเล็บฉีกเสียขาดวิ่น ปืนหายไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบ ด้วยว่าหมอกหนาเกินไป จะไปหาตอนนี้ก็คงต้องใช้เวลาซึ่งเวลาที่ว่าไอ้หมีนั่นเหมือนจะไม่ใจดีมอบให้ มันปรีเข้าหาคำรามลั่นป่าวาดอุ้งเท้าหน้าขนาดใหญ่และกรงเล็บแหลมสถานแสงจันทร์จนเห็นเด่นชัดใสเท่าสมจำต้องกระโดดหลบไปยังด้านข้าง และไอ้ทิศทางที่กระโจนไปนั้นก็ไม่ได้ดูเลยว่ามีอะไรอยู่ เท่าสมกระแทกเข้ากับไม้ใหญ่จนสั่นซ่าใบร่วงกราวทั้งเอวทั้งหลังเจ็บร้าวราวจะหักเป็นสองท่อนเสียให้ได้ ในเมื่อปืนไม่มีก็ต้องใช้มีดเท่านั้น เท่าสมสวมวิญญาณพรานเต็มตัวชักมีดออกจากฝักจ้องเขม็งมองหมีใหญ่ที่ร้องหูมหูมประกาศศักดา ความเจ็บร้าวของร่างกายหายไปด้วยฤทธิ์อาคมรักษาจากภายใน ยืดตัวขึ้นยืนตั้งท่าราวกับอายุกับใบหน้าที่เหี่ยวย่นนั้น ทรยศกันอย่างโจ่งแจ้ง หมีใหญ่วิ่งเข้าใส่ไม้เอาให้ตายในการตบครั้งนี้เท่าสมพุ่งตัวหลบไปด้านข้างอีกครั้งทว่าคราวนี้ไม่เหมือนก่อนสำรวจดูแล้วฝั่งที่พุ่งไปไม่มีต้นไม้ใดๆจะทำให้เสียหน้าได้อีก ครั้นแล้วก็เกรงน่องออกแรงดีดตัวเหินข้ามหมอกควันปักมีดลงยังไหล่ซ้ายของหมีใหญ่ศัตรูจอมร้ายกาจเสียงร้องของมันแสบแก้วหูสะเทือนถึงตับไตสะบัดเท่าสมกระเด็นหลุดจากการขึ้นคร่อม เท่าสมตีลังกาลงพื้นได้อย่างสวยงามกรรมการให้สิบไม่มีหัก ครั้นแล้วก็พุ่งใส่อีกคราวนี้โจมตีด้านล่างเปิดคมมีดกำด้ามแน่นด้วยสองมือแล้วเฉือนบริเวณหน้าขาจนเลือดกระฉูด จังหวะมีชะงักเล็กน้อยท้ายถอยจึงถูกตบเสียหน้าขมำล้มคว่ำ พอพลิกตัวขึ้นได้ก็เป็นวินาทีเดียวกันกับที่หมีใหญ่โถมตัวกดสองแขนเท่าสมไว้ด้วยอุ้งเท้าหน้า อาปากงับอากาศสองสามหนด้วยว่าเท่าสมเอี้ยวตัวเอียงหน้าหลบฟันอันแหลมคมอุตลุดน้อยไอ้สันขวาน เท่าสมของขึ้นเลือดเดือดขั้นสุด ยกเท้างอเข่าแล้วถีบสุดแรงไม่น่าเชื่อว่ากำลังของคนแก่จะยันเสียหมีที่ใหญ่กว่าตัวเองร่วมสองสามเท่าตัวกระเด็นล้มตึง เท่าสมยันกายลุกขึ้นงนเงินเพราะเริ่มเหนื่อย ยังหายใจหายคอไม่ทั่วท้องดีพลันรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นท่อนกลมหล่นวูบลงตรงหน้า และวินาทีต่อมาไอ้ที่เป็นท่อนๆที่ว่าก็ตวัดรัดคอและรั้งขึ้นจนเท้าลอยจากพื้นดีว่าเท่าสมเอะใจในเสี้ยววิยกแขนขึ้นกันเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นแล้วลำคอก็คงจะถูกรัดแน่นสนิทจนหายใจไม่ออกตายอนาถเป็นแน่ กลิ่นกลิ่นคาวงูนี่เฮ้ยนี่มันงูเหลือมนี่วะ จากหมีใหญ่ก็เป็นงูเหลือมที่โจมตีตนชนิดผิดวิสัยของมัน เท่าสมดิ้นกระเดว เตะขาไปมาพยายามให้หลุดจากการรัดที่เริ่มโอบเป็นวงลงไปเรื่อยๆและยิ่งแน่นเข้า แน่นเข้าหากปล่อยไว้ก็คงจะกลายเป็นมัมมี่มีดก็ใช้ไม่ได้เห็นทีจะมีอยู่ทางเดียว เท่าสมอ้าปากงับลำตัวอันใหญ่อวบและพรืดไปด้วยเกล็ดของงูเหลือมที่ไม่รู้ส่วนไหนเป็นส่วนหัวส่วนไหนหาง แรกทีเดียวมันเพียงสะดุ้งน้อยๆเพราะคงรู้สึกจักกระเดียม ต่อเมื่อเฒ่าสมขบกรามสุดแรงกัดจนเนื้อหนังหนาของมันเปิดเลือดสดๆขาวคลุ้งทะลักเต็มปากนั่นละมันจึงคลายวงรัดดิ้นพรานเฒ่าสมจึงหลุดจากพันธนาการร่วงลงพื้นได้และการร่วงคราวนี้เฒ่าสมก็ได้พบสิ่งที่ตนตามหามันวางนิ่งอยู่เบื้องหน้าห่างไม่ถึงศอก ลูกซองคู่ใจ ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงปืนก็แผดลั่นสนั่นดงพร้อมกับงูเหลือมใหญ่ที่หัวหายไปเหลือแต่ตัวร่วงลงมาจากคาคบดิ้นพราดสาดเลือดกระจายไปมาตามประสาสัตว์เลื้อยคลาน ที่แม้ร่างกายจะเจ็บหนักหรือตายไปแล้วเส้นประสาทก็ยังไม่หยุดเคลื่อนไหว ท่ามกลางหมอกหนาเฒ่าสมลุกขึ้นช้าๆจัดการหักลำดีดปลอกกระสุนเก่าทิ้งยัดนัดใหม่เข้าไปด้วยอาการเชื่องช้าเยือกเย็น สีหน้าเหี้ยมโหดแสยะยิ้มครั้งนี้ไม่ต่างไปจากครั้งที่จัดการเสือเย็นในเข้มเลยแม้แต่น้อย หมีใหญ่เห็นเข้าก็ร้องฮูมลั่น อี เฒ่าสมเหนี่ยวไกยิงใส่ไม่รอพ่อ ลูกโดดพุ่งปะทะกลางอกทะลุหลังเสียงลมทะลักพุ่งออกมาพร้อมเลือดสดๆที่ทะลักเล่นเอาหมีใหญ่ชะงักงัน เปรียง เฒ่าสมยิงใส่อีกนัดหักลำยัดนัดใหม่เข้าไปอีกทุกกระบวนการทุกการกระทำรวดเร็วชนิดเหยื่อกระสุนยังไม่ทันล้มด้วยซ้ำ อีกสามนัดที่แทบจะซ้อนกันป่าลูกซองนั้นเป็นกึ่งออโตเมติก ทุกๆนัดล้วนเป็นลูกโดด และทุกๆนัดล้วนเข้าที่หน้าอกอันเป็นเป้าใหญ่ ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นเสียงดังตึงสนั่นหมอกหนาฟุ้งกระจายหมีใหญ่ตายสนิทสะใจเฒ่าสมเป็นหนักหนา หลังจัดการกับสัตว์ร้ายที่ถูกส่งมาสกัดตนเป็นที่เรียบร้อยเฒ่าสมบ่ายหน้าตรงไปยังถ้ำผีหวงทันทีเวลานี้อารมณ์ของเฒ่าชราร้อนยิ่งกว่าไฟนรก ราวสิบนาทีต่อมาก็ถึงห้วยใหญ่ เฒ่าสมเดินย้อนขึ้นไปอีกครู่เดียวเสียงน้ำไหลลงจากที่สูงแตกซ่าก็แว่วมาให้ได้ยิน เฒ่าสมเร่งฝีเท้าจนแทบจะเป็นวิ่งที่สุดก็ถึงน้ำตกใหญ่กระแสน้ำไหลเอ่อลงเป็นม่าน จากแสงจันทร์ที่เวลานี้เปล่งกระจ่างเต็มที่ยังผลให้เห็นเวิ้งถ้ำใหญ่อยู่ด้านหลังม่านน้ำตกนั้น ไอ้สองออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงตวาดของเฒ่าสมก้องสะท้อนกลับไปกลับมา กลบเสียงน้ำตกสู้ซ่าไปชั่วขณะทว่าฝ่ายที่ถูกเรียกกลับเงียบกริบไม่ยอมออกมาเจอหน้าเสียอย่างนั้นไอ้สองออกมาเจอกับกูเดี๋ยวนี้ เงียบทุกอย่างยังคงเงียบเช่นเดิม เห็นเช่นนั้นเฒ่าสมยิ่งเดือดจัดปีนป่ายไปตามชะง่อนหินอันเปียกลื่นจุดหมายคือโถงถ้ำใต้ม่านน้ำตกซึ่งสูงจากพื้นเบื้องบนหลายสิบเมตร เนื้อตัวเฒ่าสมเปียกโชกไปด้วยน้ำ หนาวสั่นสะท้านจับกายจับใจถึงอย่างนั้นมืออันเหี่ยวและด้านยังคงจับเกาะชอนชัยเข้าไปในซอกหินเหนี่ยวรั้งดึงตัวขึ้นไปเรื่อยๆคิดในใจในเมื่อมึงไม่ออกมาหากูกูก็จะเข้าไปหามึงเอง แต่แล้วเมื่อปีนป่ายขึ้นไปได้เพียงครึ่งทางกลับชะงักนิ่งเพราะคิดบางอย่างขึ้นมาได้ ปีศาจพรานส่งเป็นพวกเจ้าเล่ห์คนเจ้าเล่ห์ย่อมมีแผนการมากมายอยู่ในหัว บ้านหนองสังถึงจะมีคนหนุ่มมากมายซ้ำหลายคนยังเก่งทั้งวิชาพรานและอาคม แต่ก็ไม่คารนามือปีศาจส่งอยู่แล้ว เว้นก็แต่เมื่อตนอยู่ที่นั่น หลักฐานก็คือปีศาจสมุนของปีศาจพรานส่งถูกจัดการไปสามตนเพียงเพราะเฒ่าสมกลับมาได้สองวันฉะนั้นแล้วเฒ่าสมเชื่อเหลือเกินว่าตราบใดที่ตนยังอยู่ในหมู่บ้านบ้านหนองสังก็ยังปลอดภัย ถ้ายังอยู่บ้านหนองสังก็ยังปลอดภัย หรือว่า ไอ้สองไอ้เวนเฒ่าสมคิดมาได้ว่าตนเองโง่โดนหลอกล่อให้ออกจากหมู่บ้านก็สายไปเสียแล้วป่านนี้หมู่บ้านมิแหลกลานวอดวายไปแล้วหรือ ขาขึ้นเร่งได้ลื่นตรงไหนตอนใดก็ยังพอประคองตัวเองทันแต่ขาลงต่างกันลิบลับจังหวะหนึ่งเฒ่าสมเหยียบพลาดทั้งมือทั้งเท้าหลุดออกจากที่เกาะที่ยัง ร่วงลงน้ำด้านล่างเสียงดังสนั่นศีรษะเกิดไปกระแทกเข้ากับโขดหินเพราะน้ำช่วงนั้นตื้นเขิน ถึงกับจอดับไปในบัดดล ร่างของเฒ่าสมที่สลบสลายลอยพลุบพลุบโผล่โผล่ไปตามกระแสน้ำ ทุกทุกอย่างนับตั้งแต่แรกที่เฒ่าสมเหยียบย่างพ้นเขตหมู่บ้านอยู่ในสายตาของคนผู้หนึ่งโดยที่เฒ่าสมไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย <laughs> ไอ้สมเอ้ย แก่ขนาดนี้แล้วมึงยังใจร้อนวู่วามไม่ต่างจากสมัยหนุ่ม แบบนี้มีหรือมึงจะเอาชนะคนอย่างกูได้ <laughs> ณบ้านหนองสังเวรยามต่างระส่ำระสายเมื่อจู่ๆมีสัตว์ร้ายออกจากป่าตรงมาหมู่บ้านไม่หยุดไม่หย่อนประเดี๋ยวหมีประเดี๋ยวเสือมีกระทั่งช้างที่แตกโขลงออกมาฟาดงวงฟาดงาทีละตัวสองตัว เสียงปืนแผดลั่นสนั่นไปหมดคนที่ถูกต้อนให้เข้าไปหลบลี้หนีภัยอยู่ที่วัดต่างสะดุ้งสะเทือนหัวใจแทบวาย เด็กน้อยร้องจ้าแม่ต้องคอยปลอบประโลมเสียงระงมลั่นศาลาไปหมด ผู้ใหญ่เด่นเหงื่อโซมกายไหล่ขวาเจ็บร้าวระบมไปหมดด้วยว่าช่วยสาดกระสุนกันไม่ให้หมู่บ้านเป็นอันตราย ดีแต่ว่าทิศทางที่พวกมันมุ่งหน้ามาเป็นแค่ทิศเดียว หากมันใช้วิธีวิปลาสมากกว่านี้ตีโอบทีเดียวพร้อมกัน บ้านหนองสังจะไม่เละเทะไปพร้อมๆกับเหล่าเวรยามแล้วหรือ โอ้ยตาจะไม่ไหวแล้วมั้งผู้ใหญ่กล้องปืนร้อนผ่านไปหมดแล้วดีไม่ดีจะขัดลำกล้องเอาง่ายๆนะไอสัตว์พวกนี้นี่ก็ยังไงนึกบ้าบินบุกหมู่บ้านปานถูกสั่งมาซะอย่างนั้นอ่ะ ก็คงจะเป็นอย่างที่เองว่านั่นละผู้ใหญ่ตอบขณะเดียวกันสายตาก็กวาดไปตามพื้นที่โปร่งโล่งอันเป็นเขตกั้นระหว่างบ้านหนองสังกับป่าใหญ่ มองหาว่ายังมีสัตว์หน้าขนสัตว์ร้ายตัวไหนโผล่ออกมาอีกหรือไม่ นั่นนั่นนั่นใครนะใช่ลุงสมหรือเปล่า หนึ่งในลูกบ้านที่เป็นเวรยามตะโกนลั่นคนอื่นๆมองไปยังทิศเดียวกันเห็นว่ามีใครคนหนึ่งเดินท่อมๆกลับมาคบใต้ในมือส่องสว่างริบหรี่ตามแรงลม ก่อนถึงจุดที่สว่างจ้าเพราะมีทั้งคบใต้ตะเกียงไฟและหลอดกลมแรงเทียน บุคคลปริศนาก็ชิงดับคบเป็นเหตุให้เขาตกอยู่ใต้เงามืดของม่านราตรีอีกครั้ง ไฟฉายส่องไฟไปทางนั้นทีสิผู้ใหญ่เด่นกระซิบบอกลูกบ้านก่อนหันไปตะโกนบอกอาคันตุกะนั่นใครบอกชื่อมาไม่อย่างนั้นกูจะยิงทิ้ง ทันทีนั้นไฟฉายสี่ห้ากระบอกพลันสาดไฟไปลำกระทบร่างของบุรุษผู้หนึ่งพร้อมกับรอยยิ้มแสยะเหี้ยมและตาวาวสะท้อนแสงไฟ สวัสดีผู้ใหญ่เจอกันอีกแล้วนะ <laughs> ลุงลุงลุงสองทุกคนยิงเลยยิงยิงยิงเลย ผู้ใหญ่เด่นร้องสั่งเสียงดังลั่น ต่อมาลูกบ้านตวัดปืนขึ้นยิงใส่โดยไม่ถามว่ายิงเพราะเหตุใดนั่นก็ด้วยว่าเรื่องที่พรานส่งปีศาจเคยทำไว้นั้นตอนนี้ไม่มีใครจะไม่รู้ แสงไฟฉายหลายกระบอกสาดตามร่างของปีศาจพรานส่งที่วิ่งหลบหลีกไปด้านข้างประเดี๋ยวกระโดดประเดี๋ยววิ่งสลับฟันปลาจนแทบไม่ทัน ซ้ำระยะห่างยังใกล้เข้าเรื่อยๆกระทั่งร่างของพรานส่งมาหยุดอยู่ในรัศมีของแสงไฟพร้อมรอยยิ้มที่บอกชัดว่าพวกมึงตายแน่ ปืนทุกกระบอกพลันจ่อไปที่พรานส่งปีศาจเป็นเป้าเดียว และไม่ต้องรอให้ใครสั่งทุกคนที่จ่อปืนใส่ลั่นไกพร้อมกัน ทว่ามีเพียงเสื้อผ้าเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ เนื้อตัวของพรานส่งปีศาจไร้บาดแผล จะมีก็เพียงเขม่าดำๆด้วยว่าอยู่ใกล้เพียงเมตรเศษเท่านั้นซ้ำเจ้าตัวยังสยะยิ้มราวกับลูกตะกั่วเกือบร้อยที่อัดเข้าใส่ตัวเองเต็มๆนั้นไม่ต่างจากก้อนสำลี พรานส่งปีศาจกรอกตามองไปยังบรรดาลูกบ้านช้าๆหยุดที่ใครเป็นพุ่งเข้าใส่กระซวกอกกระชากหัวใจกินเป็นอาหารซ้ำยังแสดงอาการพึงใจตีหน้าราวกับร่างกายกำลังได้รับพลังมหาศาลแผ่ซ่านเสียอย่างนั้น คนที่สองสามสี่ตามมาเรื่อยๆคนอื่นๆเองก็พยายามยิงสกัดแต่ไม่เป็นผล ทุกคนที่นอนแด่ดิ้นเลือดทะลักหัวใจถูกกินล้วนแต่เป็นคนที่มีของเล่นอาคมทั้งสิ้น ผู้ใหญ่เด่นทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนถือปืนเก้ๆกังๆมองลูกบ้านถูกฆ่าตายไปทีละคนทีละคน คราวนี้ ใช่แต่คนที่มีของเท่านั้นที่ถูกฆ่า มีลูกบ้านคนหนึ่งอาศัยความกล้าเอาชีวิตเข้าแลกตวัดปืนเข้าใส่ปีศาจพรานทรงเพราะตนเองอยู่ใกล้เจ้าตัวกลับคว้าหมับจับปืนงอปากกระบอกราวกับมันเป็นยางก่อนบีบคอของเจ้าของหักกรับตายโหงโดยไม่ทันได้ร้องสักคำ ต่อมาเป็นคนที่อยู่เยื้องกันหน่อยปีศาจพรานทรงปรีเข้าใส่กระชากเสียแขนขาดลูกบ้านคนนั้นยังไม่ทันรู้ตัวเพราะอาการชาดิกยังไม่หายไปศีรษะก็ถูกตบกระเด็นเหลือแต่ตัวยืนพ่นเลือดเป็นน้ำพุใครเห็นเข้าก็เป็นที่อนาถตาหน้าสยดสยอง ปีศาจพรานทรงเข่นฆ่าคนในหมู่บ้านซึ่งตนเองก็เคยอาศัยอยู่อย่างโหดเหี้ยม ใบหน้าที่ยิ้มแสยะราวกับกำลังสนุกและมีความสุขนั้นแดงไปด้วยเลือดของมนุษย์บริเวณหน้าหมู่บ้านเต็มไปด้วยกองซากศพเศษเครื่องในและต้นหญ้าที่ถูกเลือดสาดใส่จนกลายเป็นพรมสีแดงเวลานี้เหลือเพียงผู้ใหญ่เด่นกับลูกบ้านอีกสองสามคนเท่านั้น นั่นไงว่าแล้วต้องเกิดเรื่องไปเร็วรีบไปช่วยเร็ว เวรยามจากมุมอื่นของหมู่บ้านล้วนรีบรุดมาเป็นกำลังเสริมแรกๆเสียงปืนจากการยิงสัตว์ ขาดห่วงเป็นระยะซ้ำผู้ใหญ่เด่นยังให้คนไปบอกว่าอย่าออกจากที่ตั้ง ด้านหน้าหมู่บ้านสถานการณ์ยังพอควบคุมได้ แต่เมื่อครู่ที่ผ่านมาเสียงปืนที่แผดสนั่นลั่นป่าติดต่อกันไม่ยอมหยุดนั้นต่างว่าเป็นสัตว์ป่าบุกอย่างเคยมันก็คงมากันเป็นฝูงไม่ต่ำกว่าร้อย ทว่าฝั่งตัวเองกลับเงียบกริบเช่นนี้แล้วจะอยู่เฉยได้อีกหรือ และเมื่อมาถึงภาพที่เห็นเล่นเอามือตีนเย็นเฉียบนอกจากผู้ใหญ่เด่นลูกบ้านอีกสองสามคนและชายปริศนาที่ตัวอาบไปด้วยเลือดจนไม่รู้ว่าเป็นใครแล้ว ทุกคนล้วนกลายเป็นศพทั้งสิ้น หนีไปอย่าเข้ามาหนีไปไปพากันเข้าไปหลบในวัดพากันเข้าไปหลบในวัด ผู้ใหญ่เด่นหันไปตะโกนเตือนเหล่าลูกบ้านสุดเสียงโดยลืมไปว่าเบื้องหน้าตนคือปีศาจฆาตกร ฉับพลันนั่นเองแรงกระแทกอันหนักหน่วงจากการถีบของปีศาจพรานทรงยันเอาผู้ใหญ่เด่นปลิวตามแรงตีนชนโครมเข้าใส่บ้านหลังหนึ่งจนพังคลืนลงมาเศษไม้ทับจนแลไม่เห็นร่างพ่อบ้าน ไม่รู้ว่าอยู่หรือตาย แต่แบบนั้นใครเห็นก็สุดจะกล้าคิดว่ารอดอาจจะตายตั้งแต่ถูกถีบแล้วก็เป็นได้ พวกมึงถ้าไม่อยากตายโหงกันตรงนี้ก็หลีกไปใส่พ้นหูพ้นตากูกูฆ่าพวกกระจอกงอกง่อยมามากพอแล้ว มีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่กูอยากลงมือฆ่าให้ตายต่อหน้า ไม่ต้องรอให้อธิบายอย่างโจ่งแจ้งว่าใครกันที่เป็นเป้าหมายคนอื่นๆทิ้งปืนวิ่งหนีตรงเข้าวัดสุดชีวิตโดยที่ปีศาจพรานส่งไม่ได้ตามมาไม่เหลียวมองอีกต่างหากด้วยเห็นว่าชีวิตของลูกบ้านเหล่านั้นไร้ค่าเกินกว่าจะลงมือไปมากกว่านี้ <coughs> ตราบใดที่กูยังอยู่ปีศาจอย่างมึงไม่มีทางฆ่าใครได้อีกแล้ว <coughs> ผู้ใหญ่เด่นยังอุตส่าห์ดวงแข็งแทรกตัวผ่านเศษซากปรักหักพังของบ้านที่ถล่มทับตนขึ้นมายืนจังก้าได้ถึงอย่างนั้นสภาพก็เรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าเจียนไปเจียนอยู่เต็มที นอนรอความตายไปเงียบๆก็สบายดีอยู่แล้วนะผู้ใหญ่ แฮ่ อยู่แบบนั้นน่ะดีแล้ว อ๋อปืนน่ะอย่าได้คิดยกขึ้นมาเชียวไม่อย่างนั้นฉันจะถือว่าผู้ใหญ่ไม่รักชีวิตและฉันจะไม่ใจดีด้วยแล้วนะ <laughs> ไม่รู้ว่านั่นเป็นคำเตือนหรือคำขู่ จากปีศาจพรานทรงทว่ามันไม่เป็นผลผู้ใหญ่เด่นยกปืนที่ไม่ยอมปล่อยแม้ตัวตายขึ้นโดยอาการสั่นเทิมไปทั่วทั้งร่าง ปีศาจพรานทรงเห็นเช่นนั้นก็ถอนใจโคลงศีรษะแสดงอาการระอา เดินเข้าไปหาช้าๆหมายส่งดวงวิญญาณพ่อบ้านไปสู่สุคติ เสียงปืนแผดลั่นกระสุนแหวกอากาศเข้าที่สีข้างของปีศาจพรานทรงเล่นเอาเจ้าตัวสะบัดหมุนคว้างล้มไม่เป็นท่าที่สำคัญกระสุนนัดนั้นยิงเข้า มันชำแรกแทรกผ่านเนื้อหนังจนเลือดสาดกระจาย และมันไม่ได้ถูกยิงจากปืนในมือของผู้ใหญ่เด่นหากแต่เป็น ไอ้สองไอ้ลูกหมาให้กูตามมาหาเสียนานได้พบกันสักทีนะ ปีศาจพรานส่งหัวเราะร่วนยันกายลุกขึ้น บาดแผลที่สีข้างค่อยๆสมานตัวกันช้าๆ ไอ้สม ให้กูรอตั้งนาน นอนแช่น้ำเป็นยังไงบ้างเย็นชื่นใจดีไหม <laughs> เท่าสมหาได้ตลกขบขันด้วยก้าวฉับๆตรงเข้าหาพี่ชายปีศาจของตนโยนปืนทิ้งชักมีดออกมาถือไว้ดวงตาจ้องเขม็งมองอีกฝ่ายอย่างเอาเรื่อง ถึงอย่างนั้นปีศาจพรานส่งกลับยังยิ้มได้แม้จะรู้สึกถึงขุมพลังที่ร้ายกาจซึ่งแผ่ซ่านออกมาจากตัวน้องชาย ครั้งนี้คงเป็นการต่อสู้กันครั้งสุดท้ายจริงๆปีศาจพรานส่งคิด โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนจบนะครับ